สวัสดีครับผมอาจารย์ ทุกท่าน นี่ออกค้อนเศร้าครับ บรรยากาศ เอ่อเส้นคลองน้ำครับโน่นน้องมีครับอาจารย์สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เฝ้าไส้นกก่อนครับ <laughs> อาจารย์ทุกท่าน มันคู่กอกกอกอยู่นี่แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนกผมมันสิขันก่อน นี่เสียงกลางๆครับอยู่นี่ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เพราะว่าต้อง เฝ้าใส่เฝ้าแล้วนะอาจารย์ นี่ครับนู่นน้องหมีหมู่บ้านตะยามกับพ่อเคียนมานี่ครับ กับท่านอบตพ้นมานี่ครับ ระหว่างทางพ่อพระวัดพอดีครับ พระวัด เดี๋ยวมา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 ว่าท่าน นี่ครับอาจารย์ ว่า นกแถวนี้มันตัวงามขาสั่นว่าท่านลองเบิ่งกันนะครับอาจารย์ โอ้ทำเลี่ยสี่ตัวนี่ไหม รอบๆครับอาจารย์ เข่าสุกครับเข่าสุกเข่าเหลืองเลย ท้องทุ่งทองเหลืองอลาม อ่ะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาในการลุ่นอาจารย์ เอาจักหน่อยครับ เขาร่วมแล้วอาจารย์ เขาร่วมแล้วครับ เสียงกลางครับตัวที่เขา โอ้นกหลายครับหนาใสเลยล่ะแต่บ่ย่านน้ำหมอก ดึกกันอยู่ครับใส่ค้อนเก่าครับ อาจจะเป็นค้อนเก่าตาเข็นก็ได้หรือ ของ ทีมที่มาหมู่บ้านนี่ครับ แต่ว่าบ่ถือใจมันไดค้อนที่เขาเจ้าแต่งไว้ครับ โอ้ เอาลองมึงจักหน่อยครับค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนค้อนครับเปลี่ยนต้น มันเป็นโพ่นหน้าครับเดี๋ยวนี้ เขาร่วมกันแล้วครับเอา จังว่ากันอีกที่ล่อรุ่นครับอาจารย์ พญวัฒน์ก็คือน่านออกมาแท้พญวัฒน์ แต่มันต้นไม้งามๆเลือกใส่นี่ก็ที่ ใครอยู่ครับ ตัวคันอยู่นี่ก็กุ๊กเดียวครับเสียงห้องครับเสียง กลางโล่งครับ ขันอยู่บริเวณนี่แหละครับที่ผมอยู่นี่ เอาดึกกันคักอยู่ครับ ครับผมสวัสดีครับอ้าวพระวัดสวัสดี
เออดีครับ
พระวัดออกมาออกมาวังหันละ
<laughs> เพิ่งสิมาเพิ่งสิมา
อืมออกมาสองตัวครับตัวควันเศร้าๆเออสวยเลยแหละแต่ว่าคือว่านกดีนกดังแท้แถวนี้
สองตัวฟ้อนเศร้า พญเขียน พญ
อ่า พยเขียนพยายามว่า
ยามใส่อยู่ไส
เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็ใส่นี่ละนี่ลงไปนี่ละนี่แต่ตะยาม
อืม
ผมว่าลงไปนี่ละ
มีนกเขียงอยู่บ่นี่
เถียงเขาเถียงแต่ว่าผมใส่ค้อนเก่าเขาเจ้าบ่ถือใจบันไดค้อนเก่า
บ่เป็นหยังใส่เลย
อ่า เอาเพียดแม่เพียดรวด
เดี๋ยวต้อง
ผมมันมันเป็นต้นไม้ไงพวดนะผมว่ามันบ่นั่นโอ้เสียดายต้นขามนี่เด้นี่
ไว้เส้นนี้ก็ได้
เออใส่ต้นแถวนี้ก็ได้นี่ครับนี่แต่เช้า รถบ่รถบ่ทันกวนนะ ผมใส่ต้นไม้ใหญ่โพดมันเสียนั่นผมยันผมได้ย้ายย้ายอยู่แถวนี้แหละ เอาใบอย่างมากกว่านี้เขาเอิ้น
เออ
ใบอันนั้นล่ะเตี้ย
ใบอีทุก
ใบอีโทกครับ โอ้ เอาแต่เช้าเด้อาจารย์บรรยากาศก็ได้ผมก็
ไอ้ยำไอ้ยำมากครับไผบ่
พยเขียน
ว่านนี่
กับเอ่อพยพ่น
โอ้
ตัวใดนี่
นกไม้เด้นี่
นกไม้เตี้ย
นกไม้บ้านบึงแก่
อ๋อนกไม้บ้านเบิ่งแก่ครับ
ดิ้นขนาดเลย
ดิ้นเอาดิ้นกับฝึกแล้วครับนะถึงเวลาฝึกเนาะ
เออดิ้นดิ้น
เอาอาจารย์ผมฟังเสียงนกผมกันครับ โอ้
นกไม้เจ้าบึงแก่เจ้าบึงแก่บ้านบึงแก่
จะกุกพยอีวัด
สอง
สองกุก โอ้ คัน ควันแรกผิดเป้าดีก็ยากยาก บ่ค่อยดีปานใดเลยอาจารย์ควันแรก ว่ากันไปแล้วเอาอาจารย์ ทุกท่าน มันมีเวลามีมีโอกาสอยู่ครับมีโอกาสอยู่
โอ้ บ่ดิ้นบ่ดิ้น
อ่า ยาวเท่าใดคือพอดีแต่พะเนียด
เนี่ยแม่เพิ่มเลย
เออแม่ฟื้มยาวยาวเท่าใดเนี่ย
เม็ดเศร้า
เมตรเศร้าครับอาจารย์ พอดีเลย เอาว่ากันไหมครับผม ครับผมอาจารย์ได้คว่ำแล้วครับเนี่ย ติดแล้วครับ อ้าว ว่ายังไงครับตายามตาเคน เรียบร้อยครับเรียบร้อยอาจารย์ เฮ้ยสุดยอดเลยครับมื้อนี้ค่อนเศร้าๆครับ ผมต้องได้ย่างคำมีน้ำ โอ้อาจารย์ติดแล้วครับติดแล้ว แต่พ่อนกเสียงหน่อยตัวหนึ่งมันมันพายออกนะครับ คำว่าพายออกหมายถึงว่าอัน อ่าห้างออกนะครับผม ค้อนเก่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับต้นโกกับต้น ฉำฉาหรือต้นจามจุรีครับผมใส่ มีต้นกระเฉดน้ำครับต้นกระเฉดนี่แหละต้นกระถินเนี่ย เอา ได้บอมันก็คักแหละครับนี่ผมเบิ่งต้นโตมันก่อนเด้ออาจารย์ โอ้ฟ้าใสบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ นั่นครับนั่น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 เสียดค้อนบนจนได้ครับเพิ่นบ่เคยเห็น อาจารย์ เอา ลุยมานับกันเนี่ยเลยอาจารย์ บ่ดังบ่ดีพอเฮียนนี่เพียงไดเนาะ นี่ครับอาจารย์ ผมลองเอาลงมือเดียวกันนะเมื่อกี้ลงได้บ่ครับ คือว่าตูนโตมันนั่นแท้ ต้นโตมันขาสั่นขาเจาะแท้ ขาสั่นดีแต่จะอ่าน โอ้น้ำครับน้ำ โอ้ตายตายเดี๋ยว อาจารย์ ทุลักทุเลอีกหน่อยครับ ของของเออบอกของแล้วไป โอ้ยนี่ครับอาจารย์ อ่าที่เป็น หัวแหลมๆจังซี่ ก็เป็นสีควันบุรีเหรอครับอาจารย์เสียงนกนกอะ เหยียบจนได้ครับอ่ะค้อนบนครับอาจารย์ มาแล้วเด้อพญวัดเอ้ย ครับอ่ะ ก็ถือว่า เจียมพเนียดแล้วครับเจียมพเนียดหลังสุดท้ายโอ้ยหลังอันล่าสุดของช่างต๋อยครับ มีบอกห้อยน้อยเดียวครับผมอาจารย์ เฉลยเป็นยังไง เอาอาจารย์ยืนยันได้ครับอุกอุกครับผม สีควันบุรีคือตะเคียนวายอีหลีแหละอาจารย์ อ่ะ ไปฮอดรถกันพุ่นละครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมอาจารย์ อ่า ขอบคุณมากๆนะเจ้าฟ้าใส อ่ะว่าว่าไทยได้อาจารย์ <laughs> เออเอา ยังว่ากันครับผมครับผมอาจารย์นี่โน่ย่างเวิมเวิมมาแล้ว
อยู่ตัวมา
เออเอาบักเดียวมาใส่ค้อนเก่าผมนั่นแหละ แต่ว่าผมก็สิได้เอาลงมันสวย ฮะ
อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลง อยู่น้ำกันอยู่
มันแดดร้อนนะแม่อาจารย์ เอาลองเมืองจะตั้งนี่โน่ แต่ว่าเอารถมาจอดห้อมก็ดีครับโอ้บ่ไหวอาจารย์ขนาดแต่เช้า เอา หาวอยู่ครับน้องน้อยตัวนี้ตีบนครับตีตะไลแหละ ผมใส่หลวนพอด ง่ายแห่งแห่งยานสาวว่าหักตกน้ำ ครับผมอาจารย์ทุกท่านก็ถึงเวลาเอาลงครับ ว่าสวยแห้งแล้วก็ห้อนครับ ผมใส่จุดนี้ครับมันบ่มีใบครับ กันที่ใส่ต้นสูงนี่มัน มันบ่ถึงนะครับอาจารย์ นกเขาอยู่ครับอาจารย์ นี่หนูมาใส่ค้อนเก่าผมครับนี่ เอาเพราะวัดกับหมานเฮือนครับเพราะวัดได้ ตัวหนึ่งครับอาจารย์ อ่าก็ นี่ครับ อันนี้ของผมครับนี่ผม ลองเลี้ยงเบิ้งครับต้องสอบถามผู้เคยเลี้ยงบ่อนี่ครับอาจารย์ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับไว้ซ้ำนี้ก่อนอาจารย์สำหรับข้อเสา ก็หมานครับหมานครับวันนี้อ่าขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมอ่าช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฟองพองครับอ่าก็ อ่ะขอบคุณแล้วครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมอาจารย์